เดินมา ในป่าตรงจุดนี้ก็ พบเจออยู่หลายต้นนะครับเป็นต้นไม้ ที่ ออกดอกในช่วง เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ ออกดอก สวยงามนะครับสะดุดตาหน้ามองก็เป็นกลุ่มไม้ ขนาดเล็กนะครับ ส่วนมากก็จะสูงประมาณนี้นะครับเมตร กว่าๆนะครับ แต่อาจก็จะสามารถที่จะสูงได้ เกิน นี้หรือว่าเกินสองเมตรก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนมากก็จะพบเจอประมาณนี้นะครับในช่วงนี้เขาก็ ออกดอกให้เห็นนะครับ ต้นนี้ก็จะเรียกว่าต้น พวงพีนะครับ ต้นพวงพี หรือว่าต้น ใต้ใบ อีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่าต้น พุดราชานะครับ พุดราชา ก็เป็นต้นไม้ ทรงพุ่มขนาดเล็กนะครับกระจายพันธุ์ตาม พื้นที่ ได้หลากหลายป่านะครับ ในช่วงที่เขาออกผลเนี่ยผลก็มีความสวยงามเหมือนกันนะครับจะออกในช่วงน่าจะฤดูฝนนะครับ ถ้าจำไม่ผิด แต่ช่วงนี้ก็ออกดอกก็ เป็นต้นไม้ที่ ออกดอก เป็นช่อ เป็นพุ่มเป็นพวงลงมาดูสวยงามนะครับ ก็เป็นลักษณะต้นของเขานะครับ ก็ใบนี่ก็จะออกเป็นใบเดี่ยวนะครับ ดอกก็ ออกเป็นโทน ขาวอมเหลืองนะครับ ลักษณะของดอกนะครับ ส่วนทางด้าน ประโยชน์สรรพคุณนะครับ ก็มีการใช้เกี่ยวกับ เป็นยา บำรุง บำรุง เลือดนะครับ โดยเฉพาะสตรีหลังคลอดนะครับสำหรับ สรรพคุณทางยาของต้น พุทธราชาหรือว่าต้น พวงพีนะครับ ดอกในบริเวณแถวนี้นะครับ ส่วนมากก็ ไปทางแก่ นะครับ พร้อมที่จะ ร่วงอีกไม่นานวันนะครับ ส่วนกลิ่นนี่ก็ ไม่ค่อยจะแน่ใจนะครับว่าอาจจะมีกลิ่นหอมเป็นบางช่วงเวลาหรือเปล่า แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยกลิ่น ไม่มีความโดดเด่นออกมานะครับ ก็เป็นไม้ดอก ต้นไม้ที่ ออกดอกในช่วงนี้ก็มีอยู่หลายชนิดนะครับ แต่ชนิดนี้เนี่ยก็เดิน ก็เห็นอยู่ประปรายนะครับ ตามพื้นที่ป่า